บัดนี้ จะแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญาในธรรม ในคำว่า ขอนอบน้อม หรือตั้งใจนอบน้อม พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น คำว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพระพุทธคุณบทหนึ่ง ซึ่งแปลความว่า พระองค์ ผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ เพราะฉะนั้น จึงสมควรระลึกถึงพระพุทธคุณ บทนี้ ว่าพระองค์ เป็นผู้ตรัสรู้ นั่น ก็คือตรัสรู้อริยสัจทั้งสี่ อันได้แก่ทุกข์ เหตุเกิดทุกข์ อันเรียกว่าทุกขสมุทัย ความดับทุกข์ อันเรียกว่าทุกขนิโรธ ทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ อันเรียกว่าทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา หรือมรรค พระพุทธองค์ ได้ตรัสอธิบายอริยสัจเหล่านี้ไว้เอง ว่าทุกข์นั้น ก็ได้แก่ ชาติทุกข์ ทุกข์คือชาติความเกิด ชราทุกข์ ทุกข์คือชราความแก่ มรณะทุกข์ ทุกข์คือความตาย และทุกข์คือโศกะ ความแห้งใจ ปริเทวะ ความคร่ำครวญรำจวนใจ ทุกขะความไม่สบายกาย โทมนัสสะความไม่สบายใจ อุปายาสะหรืออุปายาสความคับแค้นใจ และ ความประจวบ กับด้วยสิ่ง หรือสัตว์ บุคคล อันไม่เป็นที่รัก ความพลัดพราก จากสิ่งหรือสัตว์บุคคลอันเป็นที่รัก ความปรารถนาไม่ได้สมหวัง และกล่าวโดยย่อ ขันธ์อันตัวยึดเป็นที่ยึดถือทั้งห้าประการ เป็นทุกข์ ขันธ์เป็นที่ยึดถือทั้งห้าประการนั้น ก็ได้แก่รูปขันธ์ กองรูป เวทนาขันธ์กองเวทนา ความ รู้เป็นสุขเป็นทุกข์เป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุข สัญญาขันธ์กองสัญญาความจำได้หมายรู้ สังขารขันธ์กองสังขารความคิดปรุงหรือความปรุงคิด วิญญาณขันธ์กองวิญญาณ คือความรู้ ที่เรียกว่าเห็น คือเห็นรูป ที่เรียกว่าได้ยิน คือได้ยินเสียง ที่เรียกว่าได้ทราบ คือได้ทราบกลิ่นได้ทราบรสได้ทราบโผฏฐัพพะสิ่งถูกต้อง และได้รู้ได้คิดธรรมะคือเรื่องราว เหตุเกิดทุกข์นั้น ทรงแสดงตัณหา ความดิ้นรนทะยานอยาก อันเป็นเหตุให้ถือภพชาติใหม่ ประกอบไปด้วย นันทิความเพลินและราคะความติดใจยินดี มีความอภินันยินดียิ่ง ในอารมณ์นั้นๆ ความดับทุกข์นั้น ก็ได้แก่ ความดับ ด้วยความสำรอกโดยไม่เหลือ ซึ่งตัณหานั้น ความสละ ความสละคืน ความปล่อย พ้น ไม่อะไรตัณหานั้น ทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ก็ได้แก่มรรคมีองค์แปด คือสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะความดำริชอบ สัมมาวาจาเจรจาชอบ สัมมากัมมันตะ การงานชอบ สัมมาอาชีวะเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายานะ สัมมาวายามะเพียรชอบ สัมมาสติระลึกได้ชอบ สัมมาสมาธิความตั้งใจใจมั่นชอบ พระพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้อริยสัจทั้งสี่นี้ เอง โดยชอบ จึงได้พระนามว่าสัมมาสัมพุทธะ ดังที่เราทั้งหลาย ได้สวดนมัสการอยู่ เนืองๆ ในบทว่านะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อม พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น สติปัฏฐานทั้งสี่นั้น ข้อกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ตั้งสติพิจารณา เห็นกายในกาย ปัปผะแรก ก็ได้แก่อานาปานสติ สติกำหนดลมหายใจเข้าออก ที่พระพุทธเจ้า ได้ตรัส เริ่มต้นไว้ ว่า เข้าไปสู่ป่า สู่โคนไม้ สู่เรือนว่าง นั่งขัดบัลลังก์ คือนั่งพับขาที่เรียกว่าขัดสมาธิ ตั้งกายตรง ดำรงสติเฉพาะหน้า หายใจเข้าก็ให้รู้ หายใจออกก็ให้รู้ หายใจเข้ายาว ก็รู้ว่า หายใจเข้ายาว หายใจออกยาว ก็รู้ว่าหายใจออกยาว หายใจเข้าสั้น ก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้น หายใจออกสั้น ก็รู้ว่าหายใจออกสั้น ศึกษา คือสำเนียกว่า เราจะกำหนดรู้ตลอดกายทั้งหมดหายใจเข้า ศึกษาคือสำเนียกว่า เราจะ กำหนดรู้ตลอดกายทั้งหมดหายใจออก ศึกษา คือสำเนียกว่า เราจะระงับกายสังขารเครื่องปรุงกาย ให้ใจเข้า ศึกษาคือสำเนียกกำหนดว่า เราจะ ระงับกายสังขาร เครื่องปรุงกายให้ใจออก พระพุทธเจ้า ตรัสสอน วิธีปฏิบัติ ทำอานาปานสติ สติกำหนดลมหายใจเข้าออกไว้ดังนี้ จะอธิบายข้อแรก คือ หายใจ เข้ายาว ก็รู้อะไรให้เราหายใจเข้ายาว หายใจออกยาว ก็รู้ว่าใจเราหายใจออกยาวอย่างไร ท่านอธิบายไว้ ในปฏิสัมภิทาครับปฏิสัมภิทามรรค ว่า มีวิธีปฏิบัติ เป็น9อาการ คืออาการที่หนึ่ง หายใจเข้ายาว ในขณะ ที่ นับ คือกำหนดได้ว่ายาว อาการที่สอง หายใจออกยาว ในขณะที่ นับ คือกำหนดได้ว่ายาว อาการที่สาม หายใจเข้า บ้าง หายใจออกบ้างยาว ในขณะที่นับ คือกำหนดได้ว่ายาว นี้เป็นสามอาการ และต่อจากนี้ อธิบาย ว่า เมื่อหายใจเข้า เมื่อหายใจออกยาว ในขณะที่ นับ คือกำหนดได้ว่ายาว ฉันทะคือความพอใจย่อมเกิด จึงแสดง อาการ อันเกี่ยวกับฉันทะนี้อีกสามอาการ นับเป็นอาการที่สี่ ว่าโดยอำนาจแห่งฉันทะคือความพอใจ หายใจเข้ายาว ในขณะที่นับ คือกำหนดได้ว่ายาว ที่ละเอียดกว่านั้น อาการที่ห้า ว่าโดยอำนาจแห่งฉันทะ หายใจออก ยาว ในขณะที่นับ คือกำหนดได้ว่ายาว ที่ละเอียดกว่านั้น อาการที่หก ว่าโดยอำนาจฉันทะ ความพอใจ หายใจเข้าบ้างหายใจออกบ้างยาว ในขณะที่นับ คือกำหนดได้ว่ายาว จึงมีแสดง เกี่ยวแก่ฉันทะความพอใจสามประการ อย่างนี้ ต่อไปก็มีแสดงว่า ด้วยอำนาจแห่งฉันทะ เมื่อหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาว ในขณะที่นับ คือกำหนดได้ว่ายาวที่ละเอียดกว่านั้น ปราโมทย์ คือความ บันเทิงใจ ย่อมเกิดขึ้น จึงมีอาการที่เกี่ยวกับปราโมทย์อีกสาม นับเป็นที่7 8 9อาการที่เจ็ด ว่า ด้วยอำนาจแห่งปราโมทย์ หายใจเข้ายาว ในขณะที่นับ คือกำหนดได้ว่ายาว ที่ละเอียดกว่านั้น อาการที่แปด ด้วย สามารถ แห่งปราโมทย์คือความบันเทิงใจ หายใจออกยาว ในขณะที่นับ คือกำหนดได้ว่ายาวที่ละเอียดกว่านั้น อาการที่เก้า โดยสามารถแห่งปราโมทย์ หายใจ เข้ายาวบ้างหายใจออกยาวบ้าง ในขณะที่นับ คือกำหนดได้ว่ายาวที่ละเอียดกว่านั้น ก็รวม เป็น3อาการที่เกี่ยวกับปราโมทย์ ก็รวมเป็น9อาการ และได้แสดงต่อไว้ว่า โดยสามารถแห่งปราโมทย์ เมื่อหายใจเข้า เมื่อหายใจออก ยาว ในขณะที่นับ คือกำหนดได้ว่ายาว ที่ละเอียดกว่านั้น จิต ย่อมออก จากลมอัสสาสะปัสสาสะ คือจากลมหายใจเข้าลมหายใจออก อุเบกขา ย่อมตั้งขึ้น กาย คือลมหายใจเข้าลมหายใจออก ด้วยอาการทั้งเก้าเหล่านี้ เป็นอุปทานะคือเป็นที่ปรากฏ สติ เป็นอนุปัสสนาญาณ ความอย่างรู้ ที่ พิจารณาเห็น หรือความอย่างรู้ ที่ตามรู้ตามเห็น กายเป็นอุปทานะคือเป็นที่ปรากฏ ไม่ใช่เป็นสติ สตินั่น เป็นอุปทานะคือเป็นที่ปรากฏด้วย เป็นสติด้วย พิจารณาเห็น หรือตามดูตามรู้ตามเห็นกายนั่น ด้วยสตินั้นด้วยญาณนั้น เพราะฉะนั้น จึงเรียกว่า กายานุปัสสนาสติปัฏฐานภาวนา การภาวนาคือการอบรม สติปัฏฐาน ข้อ พิจารณาเห็นกาย ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสวดและตั้งใจฟังความสงบสืบต่อไป